สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ล่าเจ้าถิ่น กินสี่ทิ้งท้าย นักล่าแชมป์สาวท่านนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับมานี้มา พบกับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ กระดานที่หนึ่ง วันนี้เล่นสองกระดานนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้กำลังใจนะครับ หมากฮอสขั้นเทพต้อนรับ การมาเยือนของนักล่าแชมป์ นักล่าสาวนะครับ เป็นยังไงครับกินสี่ กระดานไหนคอยชมแล้วกันนะครับ วันนี้เล่นเพียงสองกระดาน นะครับเล่นเนื้อเนื้อสองกระดาน เดินช้านิดหน่อย ตามรูปเกม มือระดับมาตรฐานก็เดินช้าอยู่แล้วครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ยังดูไม่ออกว่าใครจะเป็นฝ่าย ขึ้นนำก่อน ช่วงนี้หมากฮอสขั้นเทพก็ยัง ปล่อยคลิปเรื่อยๆนะครับ ยังเป็นที่สนใจของท่านแฟนคลับนะครับ ก็จัดให้นะครับท่านใด ประสงค์ที่จะมา ประลองฝีมือกับหมากฮอสขั้นเทพนะครับ ก็ แสดงความจำนงมาแล้วก็ได้ เชิญมาเล่นนะครับ แฟนคลับที่อยู่ใกล้นะครับก็ นะครับ จัดการกินสอง แต่ก็ไม่ได้สวยมากนักนะครับ เพราะว่าหมากเท่ากัน กินแล้วเท่ากันนี้ก็ ไม่ได้เปรียบอะไรมากนักนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ จะสามารถ มีฝ่ายชนะไหมนะครับหรือจะเสมอกันดูก่อนนะครับ นักล่าแชมป์ท่านนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดา นะครับในช่วงนี้ก็ อดทนไว้ก่อนนะครับ หมากเสมอกันนี้ต้องเล่นด้วยความอดทน ใคร ทนได้น้อยกว่าก็ พลาดท่าได้นะครับ หมายถึงความนิ่งนะครับ ขยับแล้ว นักล่าสาว เริ่มขยับตัวท้ายแล้วนะครับ ก็เรียกว่ากล้าชน ขั้นเทพก็ชะงักเหมือนกันนะครับไป ขึ้นไปอีกครับ ขยับไปเรื่อยๆ กินแดนไปเรื่อยๆ ก็จะได้เปรียบ ครับหมากยังสูสีกันอยู่ครับ ขั้นเทพเดินช้ามากนะครับ ขยับขึ้นไป ก็จะระวังขั้นเทพ กินฟรีก็แล้วกันนะครับหมากที่ ลอยอยู่เนี่ย นักล่าสาวท่านนี้นะครับล่าแชมป์ที่อื่นนะครับ ระมัดระวังเหมือนกันนะครับขยับฮอต ขั้นเทพก็ไม่ได้ไปไหนมากนักนะครับ ก็ต้อง ขยับเข้าไปอีกนะต้องขยับเข้าไปอีกนะครับ ใกล้ฮอตเข้าทุกที ใกล้ ฮอตหรือใกล้ความตายก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า เดี๋ยว หมากนี้ถ้าฮอตล้อมกิน ก็มีโอกาสถูกกินฟรีได้นะครับ ฆ่าตัวนี้ก่อน นะครับเพราะว่าหมากที่สอง ได้เปรียบอยู่นะครับฮอตมีคนละตัว แต่หมากต้องขึ้นสูงไว้ นี่ครับใครจะนิ่งกว่ากันครับ ใครนิ่งกว่าก็มีโอกาส พอมาถึงขั้นนี้แล้ว ไล่ไว้ก่อนนะครับ ฮอตต้อง ขยับยังไง ถ้าขยับอย่างนี้ก็ ยังสูสีกันอยู่นะครับมีโอกาสเสมอกันสูงมาก แต่ว่าใครจะนิ่งได้ดีกว่า โปรแกรมขั้นเทพนี่ไม่รู้ว่า ไม่ยอมฆ่าไม่ยอมกินกันนะครับ คราวนี้ขั้นเทพพลาดแล้วนะครับขั้นเทพพลาดแล้ว เห็นไหมครับขั้นเทพไม่ได้นิ่งพอ ให้กินฟรีหรือว่าจะฆ่าฮอตนะฮะ ขั้นเทพโดนฆ่าแล้วนะครับ กินนะครับ นักล่าแชมป์ขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2กระดานสุดท้ายนะครับ นักล่าแชมป์สาวสวยนะครับ มา 2-3 ครั้งแล้ว มาเวทีมหาเก้า วันนี้เตรียมการมาดีนะครับ กระดาน ที่กินสี่น่าจะเป็นกระดานนี้แหละครับอย่ากระพริบตานะครับ กินสี่ทิ้งท้ายเป็นยังไงนะครับจะให้ชมเต็มๆเลยนะครับ ว่าขั้นเทพเดินพลาดยังไงทำไมจึง ให้นักล่าสาวกินถึงสี่ เนี่ย ดูไปเรื่อยก็ยังไม่เห็นมีอะไรนะครับ ก็พยายามระมัดระวังเดินอย่าง พิถีพิถัน มาถึงขั้นนี้ก็ยังดูไม่ออกว่าใครจะได้ ใครจะเพลี่ยงพล้ำตอนไหนนะครับ นักล่าสาวก็พยายาม ระมัดระวัง ไม่ผลีผลาม ขั้นเทพก็ไม่ผลีผลามเหมือนกันนะครับเดินอย่างระมัดระวังนี่คือ ระดับ น้องๆเซียน เล่นระดับน้องๆเซียนเลยนะครับระมัดระวัง ส่วนมากก็ได้ฝึกฝนมาจากเซียนทั้งหลายนะครับดูโปรแกรมเรื่อยๆดูวิธีการเรื่อยๆนะก็จะ สามารถ รู้วิธี รอบคอบมากขึ้น เปิดแล้วครับเปิดแรกแล้วคราวนี้นะครับ เปิดแรกแล้ว ไม่แลกก็ไม่ได้กินแล้วครับต้องแลกก็ได้ก็เสีย ไปแล้ว นักล่าแชมป์ สาวนะครับ <coughs> ก็จะไปเข้าฮอตนะครับ ปฏิบัติการกินสี่ เริ่มฉายแววแล้วนะครับ เข้าฮอตไปก่อน เข้าฮอตแล้วนะครับ เข้าฮอตแล้ว เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ โยนให้กิน ขั้นเทพกินมาแล้วกินหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอ้โห ดูอีกทีครับ โยนให้กิน โยนให้กิน แล้วก็ ขั้นเทพกิน นักล่ากินหนึ่ง กินสอง กินสาม กินสี่ จบเกมนักล่าแชมป์ชนะสดใส 2-0 ครับ ขอบคุณมากครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ